ทุกคนครับมาผัดข้าวผัดกะปิกันนะครับผมนะทำแจกพี่ๆทั้งกองร้อยนะครับผมนะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับผมนะใส่น้ำมันลงไปก่อนครับผม บ้านผมเรียกว่าเคยนะครับทุกคนนะ ใส่เคยเข้าไปผัดครับผม ใครอยากให้หอมก็ใส่เยอะๆได้เลยนะครับ ผมใส่แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ผัดครับผม ให้มันหอมๆเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับผมนะ ที่สั่งให้กับพี่ๆทหารพรานได้กินนะครับผมนะทั้งกองร้อยอ่ะทุกคนคิดดูอ่ะสุดยอด ผัดกะปิให้หอมเลยนะครับผมนะจากนั้นก็ใส่ข้าวได้เลยครับผมนี่ครับ ข้าวหม้อเติบๆเลยครับ มาก ใส่ผัดข้าวกับกะปิได้เลยครับทุกคนครับนี่ครับ โอ้ มาครับทุกคนครับตักข้าวใส่กล่องนะครับผมนะ ให้กันแบบแน่นๆเลยนะครับ ผมล้างมือแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ที่ที่สำคัญแปรงฟันแล้วด้วยครับทุกคน หอมมากน่ากินมากครับทุกคนครับ นี่ครับ อืมสวยๆเลยโอเค มาครับหัวหอมแล้วก็พริกครับผมใส่ลงไปเลย นี่หัวเน้นๆครับผม เครื่องเคียงให้แบบจัดเต็มจัดหนัก อือหือดูพี่ พี่ดูพี่ พริก ดูอือหือ ไม่ต้องพูดถึงเลย นี่ ให้เห็นแบบล้นๆเลยอ่ะพี่
ยอดสุดยอด
ให้แบบล้นๆเลยอ่ะ อือพริกหน่อย แล้วก็ ถั่วฝักยาว โปะหน้าไปเลย แล้วก็ใส่ไข่ครับผมไข่หั่น นี่ครับ วัตถุดิบไม่หวงนะครับผมนะ กล่องละสี่สิบบาทครับทุกคนครับใครอยากอุดหนุนนะครับผมนะหรือว่าใครอยากแจกพี่ทหารนะครับผมนะสามารถสั่งทัก inbox แชทมาได้เลยนะครับผมนะ สี่สิบบาททุกคนว่าแพงไหมครับผม กล่องละสี่สิบบาทนะครับ ให้พี่ทหารได้กินได้นะผมนะ ทหารชายแดนนะครับผมนะ นี่ครับ ใส่ไข่ไปเลย ใส่แบบนี้ไปเลยครับ จุกๆครับผม แน่นๆครับ อืม นี่ครับ ยังไม่เสร็จนะครับผมนะ เดี๋ยวยังมีอีกครับผม เลี้ยงทั้งกองร้อยทุกคน ดูครับผม ข้าวผัดกะปิ ข้าวผัดเคยครับ อุ้ย ขอโทษทีนะครับ น้ำลายกระเด็นไปครับผม แต่ที่สำคัญผมแปรงฟันแล้วนะ <laughs> ไก่แน่นๆครับทุกคนครับ เสร็จสมบูรณ์ครับผม นี่ครับ ไก่แน่นๆเลยครับ บอกแล้ว ไม่อิ่มเพิ่มข้าวครับผม กล่องละสี่สิบบาทครับทุกคนครับ ไก่แน่นๆแบบนี้เลยครับ ทุกคนว่าคุ้มไหมครับ